สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พินพามาอยุธยาอีกแล้ว แต่มาที่อำเภอบางไทร เราเจตนาจะมางานวัดที่บางคล้า บางไทร แล้วเราก็มาเจอตลาดข้างหน้าวัดบางคล้า ใช่แน่นอน ตอนนี้หกโมงสิบสองนาที เราก็เปิดแล้วก็มาเจอตลาดมินิมอลเล็กๆ แต่ feel เหมือนคนเขาจะแอบเก็บกันแล้วอะ มันข้าวกล่องน่ากินเนาะ เออซื้อเลยไหม หมูทอดน่ากินหมูสามชั้นอะ อืม แต่ทำไมคนไปไหนหมดก็ไม่รู้อะแต่ว่าเมื่อกี้สังเกตเห็นมีแม่ค้าเก็บของแล้วว่านี่ไงเก็บแล้วอะ เอ๊ะหรือว่าเขาเป็นตลาดตลาดเขาเร็วๆวะเฮ้ยแต่มันมีของน่ากินนะคะ เป็น feel ตลาดท้องถิ่นไงที่เป็นชอบอะ feel ที่เป็นร่มๆอะเอ้ยซื้อเลยนะคือ พวงนี้เท่าไหร่คะ
คนละห้าบาทค่ะ
เอาเอาเอาอันนี้สิบเหรอคะเอานี้เอาสี่พวงค่ะ อันนี้เรียกว่าตลาดอะไรอะคะ
ตลาดบางคล้าค่ะ
อ๋อบางคล้ามีทุกวันเหรอคะ
มีทุกวันค่ะ
อ๋อทำไมเมื่อกี้เห็นแม่ค้าเก็บแล้วว่าเก็บเร็วจัง
ฝนมันตกฝนหกหัวฝนกันค่ะฝน
แต่ปกติก็คือเปิดแบบ feel สามโมงถึงทุ่มอะไรเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เปิดตั้งแต่
ค่ะ
เที่ยง
โอ้ยเที่ยงเลย
ก็คือว่ามากันเรื่อยๆอย่างเงี้ย
โอเคค่ะปลาประมาณนี้นะคะมียำด้วย มันยำแหนมสดน่ากินเหรอโอ้ ซาลาเปาน่ากิน เนี่ยอ้วนต้มโค้งไงต้มโค้ง โอ้ ยมี มีเป็นตำแบบนี้ตำแบบมีหอยอ่ะ อ๋อเขาก็มีขายแบบ ขายแบบผสมผสานกันนะคะผลหมากรากไม้ซื้อเลยปะ อืมค่ะ แวะซื้อผลไม้ก่อน ไปต่อไปต่ออืม มาได้ผลไม้แล้วไปเจอโดนัทค่ะโดนัททำเป็นน่ากินเชียว เฮ้ยจริงๆตลาดนี้ก็ถ้าไม่ไม่กลัวเรื่องฝนตกแล้วเขาก็มีกันถึงดึกๆอ่ะก็น่าเดินนะคะเฮ้ยเป็นรถไข่น่ารักอ่ะขายแผงไข่ พูดถึงตลาดใหญ่นะว่านะเพราะว่ามีมีเยอะค่ะ มีขายหลายอย่างมีลอตเตอรี่ด้วย แผงเขาไม่ได้แบบติดเยอะกันนะแต่ว่าก็มีครบหมดทุกอัน เออนะพี่พี่ยาคนลุมไง เดี๋ยวนี้พี่ยาคนลุมเป็นช่องทางของผู้ที่ทำมาหากินนะคะเขาก็ไปรับของพี่ยามาขายต่อแล้วก็มีชื่อ ไม่ต้องโปรโมทกันเยอะค่ะก็จะมีรู้ว่าขาย นี่มีเป็นหมาล่าด้วยเอาสิ แล้วความเป็นความออกแนวแบบชุมชนหน่อยเขาก็จะมี feel เหมือนปลาที่เด็ดแล้วก็เก็บมาขายเองได้ อันนี้เป็นชอบอุ้ยน้ำพริกนี่น่ากินนู้น อืม มีขายปลา ขายผักสด แล้วก็มีขายไก่ แต่ทำไม ทำไม ใครอยู่ละแวกนี้มาเลย มาเที่ยวเดินตลาดชุมชนเลยค่ะ มีของสด มีปลาทงปลาทูครบหมดเลยอ่ะ มียันหมูสะเต๊ะ แล้วก็มีผักที่ฟิลที่ชาวสวนเขาเก็บมาเองเนาะ ยอดเนี่ย ยอดผักขมเนี่ยดูดิ เออ เออ ใช่ เนี่ยค่ะ เหมือนเขาเด็ดกลับมาเองที่บ้านเลยนี้เป็นรถมาเลยอ่ะ มากลางขายของ พามาตลาดชุมชนเนาะ ของก็เหมือนทั่วๆตลาดทั่วๆไปละค่ะ มีเสน่ห์ของแต่ละที่แต่ละอะไร คือต้องต้องลูกค้าต้องเยอะระดับหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าค่อนข้างจะมีร้านที่คล้ายๆกันอยู่ในตลาดเดียวกันนะคะ เอาเป็นว่าแล้วแต่จริตใครจริตมันเนาะ งั้นจบตลาดบางคล้าก่อนนะ มีทุกวันค่ะ มีตั้งแต่เที่ยง ยันหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเนี่ย บ๊ายบาย จบแล้วครับ